ผู้ขับรถเช็ด อะไรผู้อื่นคนมัน
คิดไปไปขับรถไปครับ ไปไปเอาบาทอยู่วัดหน่อยมั้ย
เอาบัตร
วัดน้อย วัดใหญ่ก็เอา
บัตรใหญ่วัดน้อย
ใส่ขั้นหนึ่งวัดน้อยเอาขั้นหนึ่งไปเลย
ไปไปเลยหาหมู่ไปกันสองคน สามคนถึงที่จบบาทจังเร็วไว้ ให้ได้ไปแจ้ง
อันนี้ของผู้ใดผู้
นี่ของล้วน
ล้วนรถอีแตนไหม รถอีแตนหนวดไหม
สมัยรถอีแตนเถอะจ้ะ
อืม
ทักเกียกเท่า
มีเรื่องเหลือเสืออยู่เรื่องหนึ่งวะที่เหลือเสือ คนตายเบิดบ้านตายจักไปจัก สิบสิบปีลงหนีเบิด บัดยามขุดจังซี่คือบ่พ้อหม้อจักเที่ยเอ้า บ่เคยว่าซับลงไปเจอหม้อปึ๊กแตก
พูนเนาะมอง มองกันได้หรอ
ทางเก่าทางใหม่ล่ะอยู่สิอ้าวนี่ล่ะบ่เกินอ้าวนี่หรอก
เอาเอานี่ เอานี่บ่ค่อยหลายปานใดนั่นหมู่พัน นั่นน่ะแม่นหมดเลย
เที่ยที่หนึ่งอ่ะพอที่หนึ่งขุดที่หนึ่งก็จังซี่แหม
เอาก็เพิ่นก็เพิ่นก็ดันออก
ฮะ
เพิ่นก็ดันออกนี่ ไปน้ำรถแมคโครนี่ไปโทษเลย
ครับเอากันตัวเนาะ
ให้ยับเอากันติ
เออมันมีผู้ใหม่มาเพิ่นก็ลงเลิกตัวเนาะ
เอาสีตัวนี้กินกับพ่อสิ
มันถมไปเรื่อยๆ แต่ว่าขั้นหมู่หมอดินมันก็เป็นดินไปเลย
ละลายไปกับดินเลยล่ะติ
ไปไปแบ่งหมูเป็นเลย
เบิดบ่คือ
ไปฮอดโรงเรียนไปฮอดโรงเรียน
ฮอดโรงเรียน
ยังเป็นหมู่เฮา
เอาพ่น ชมตัวนี้ซอยกันไปเที่ยวลงมา
มา เด้
เอ้ย
ที่มาเทไรเย้าใช่มันจังไหลลวดอยู่ตัว
เทไรเงาจังลงเบิดดิ ว่างสมเออ
อ้างเอาปากต้อง
อืม
จับคุณมันเลย
อืม สั้นขึ้นเลย
ตลาดนึง
ผู้มีเสียมก็ชัวลงเสียม
ตลาดของผู้เฒ่าเลยมาเต็ง
เอามาจบคุยใช่
สุดท้ายก็ดินกบนา
หาไม่เหลือหลายไปนี่ ฟังเต็มที่เลยคือเป็นเฮ็ด
ไม่หยัง
ไม่ยัง
ไม่หยังก็ได้
ไผ่ได้บ่
ได้
นั่นนี่
เออ
ไปหาไผ่ไก่
อืม
เดี๋ยวพวกนี้
เดี๋ยวมึงใส่
เดี๋ยวพวกคือได้
ทางปลายขึ้นแน่ไหม
เอาละเอาเอาเอาสม ใส่ผ้าเขา ผ้าเขาตัวเลย
นั่นนั่น
เอามา
ผ้าคุณ
ข้าวอันคุณของเขา
เอา ว่างเลย บาดคุ้มเขาเลย เออได้ เมื่อวานนี้จ่าได้
อืม
คนซักไปแล้ว
ไป เอาเสียมน้ำ
เสียงบ่โจกโจกโจกเข้า
ลูกลากลับเลยเด้อแม่เด้อ
พวกคนเป็นก็ไปขึ้นไปทำการทำงาน กูไปสวรรค์ก็ไป แล้วเดี๋ยวมันมาเกี่ยวกันใหม่
บ่ได้จุดบ่ได้จุดเทียนบ่ปู จุดบ่
เลยเขียนเลย
มีน้ำบ่ล่ะในแก้วเพิ่น